ภาพเหล่านี้ ยังคงอยู่ในความทรงจำของชาวบ้านโป่ง ราชบุรี แม้นกาลเวลาจะผ่านไปเกือบหกสิบปีแล้ว ในตอนบ่ายวันพฤหัสบดีที่ เก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เกิดไฟไหม้ตลาดบ้านโป่ง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ไฟลุกลามอยู่ถึงสี่ชั่วโมง อาคารบ้านเรือนวอดวาย เสียหายอย่างใหญ่หลวง
หมดไม่มีเหลือหรอกหมด โน่นถึงแม่น้ำแล้วฉันอยู่ต้นเพลิงเลยลูกฉันไอ้คนเลี้ยงอ่ะเขาอุ้มไปเขาบอกว่า น้องนอนหนูปลุก ไฟไหม้ถึงแล้วหนูก็ได้เอาแต่น้องไปอะไรก็ไม่ได้เอาไป ฉันน่ะดีใจมากๆเลย ที่ในหลวงมีน้ำใจมาเยี่ยมเยียนทุกคน แล้วทุกคนก็ไม่ใช่ว่าจะแต่งตัวอะไรดีมอมแมมกันหมดทุกคนแหละ
หยาดน้ำพระราชฤทัย จึงเป็นประดุจสายน้ำทิพย์ ที่โปรยปลายดับทุกข์ร้อนให้ราษฎร ในทุกๆที่ ที่เสด็จพระราชดำเนินไปถึง แม้นห่างไกลธุรกันดาร
สมัยแต่กี้มันกะฮกมันก็มีแต่ป่าทางน้อยๆเป็นทางเกียนทางรถน้อยๆปีสองสองนี่ก็มาสร้างทางลาดยางถนนแล้วแล้วก็ สว่างสว่างก็ เจริญขึ้นนั่นแล้วล่ะ <laughs> ก็มีรถมีเรือเที่ยวไปมากก็สะดวก
เรื่องน้ำไม่มีปัญหาครับในเขตลุ่มน้ำปากพนังในโซนที่ ของตำบลป่าระกำครับ มีการขุดยกร่องเมื่อเสร็จแล้วก็เราก็มีการปลูกพริกมีการปลูกฟักทองและมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการทำมาหากินด้านการเกษตรการทำนาเพราะว่ามีพันธุ์ข้าวที่ปลูกได้ปีละสองครั้งผลผลิตต่อไร่ก็สูงการเป็นอยู่ของเกษตรกรก็ดีขึ้น
การต่อสู้กับความแห้งแล้ง ยากจน ด้วยโครงการพระราชดำริ ในการพัฒนาแหล่งน้ำ จึงเกิดไปทั่วทุกภูมิภาค
คือสมัยแต่ก่อนคือถ้าถ้าฝนตกมาก็ได้ดำดำนาแต่ถ้าแล้งข้าวตั้งครรภ์ก็แล้งไปเลยบางทีพ่อก็เก็บดอกหญ้าให้แม่แล้วก็เอามาตำแล้วก็ตากก็เอามาหุงกินสมัยแต่ก่อนลำบากมากพอนายหลวงท่านเสด็จมาก็มาทำไอ้ อ่างให้นี่แหละถึงได้กินได้ใช้กันทุกวัน
ในเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินไปพื้นที่ป่าไม้ ของรอยต่อระหว่างจังหวัดนครนายกกับปราจีนบุรี เพื่อทรงศึกษาพื้นที่สร้างอ่างเก็บน้ำ ช่วยบรรเทาความแห้งแล้ง
แล้วน้ำที่ต่อไปนี่ตรงไหนที่โผล่มาเป็นเป็นห้วย ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีห้วย
ไม่มีด้วย
ถึงเวลาฝนตกหนักก็น้ำไหล
ครับ
ลงไปก็หายไปเลย
ไหลผ่านครับ แต่ตอนช่วงหน้าฝนก็มีครับน้ำ
ไม่มีน้ำท่วม
ครับ
แล้วก็ทำนาไหมข้างหลังตรงนี้
ทำแล้วก็ตอนนี้ก็ทำสวนเยอะ
น้ำไม่ค่อยมีก็ทำสวนครับ
ดีใจมากภูมิใจมากเลยที่ที่ท่านเข้ามาใกล้ๆแล้วก็มาทรงถามนะตื่นเต้นจนไม่รู้จะพูดคำอะไรออกไปบ้างอะนะตอนนั้นเขากำลังทำซุ้มประตูอะไรกันอยู่นะก็เลยเขียนใส่ตรงนั้นไว้ น้ำก็มาจริงๆด้วยแล้วก็ตอนนี้พื้นที่ก็อุดมสมบูรณ์มากเลย
เป็นเวลานับแรมปี สายธารพระมหากรุณาธิคุณ ยังคงไหลรินไม่ขาดสาย สร้างความร่มเย็นเป็นสุขให้ชาวไทย